วันนี้คุณเคยชินอยู่บนความขาดแคลนหรือเปล่าคะ วันนี้คุณมีปัญหาในชีวิต คุณมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ คุณมีปัญหาเรื่องรายได้ แล้วคุณกำลังเคยชินกับมันอยู่หรือเปล่า ความขาดแคลนจนเคยชิน มันทำให้เราหมดแรง หมดกำลังใจ แล้วก็เราไม่สามารถที่จะผลักดันชีวิต และผลักดันกำลังใจตัวเอง ให้ก้าวไปข้างหน้าได้ วันนี้ถ้าคุณเจอปัญหาแบบนี้นะคะ ให้คุณรีบดึงตัวเองขึ้นมาค่ะ อย่าเคยชินบนความขาดแคลน มันไม่ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ ถ้าวันนี้คุณขาดแคลนเรื่องอะไรก็ตาม ให้คุณโฟกัสดูไปที่ปัญหาค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เราจะต้องแก้ไขยังไง หาทางแก้ไขให้ได้ค่ะ จนเราสามารถหาทางออกนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหานั้นได้ คุณต้องสร้างพลังใจขึ้นมา คุณต้องผลักดันตัวเองขึ้นมา เพราะการเคยชินบนความขาดแคลนเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยได้ใจค่ะ แล้วก็ติดเป็นนิสัย อยู่แบบนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องพัฒนาอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแก้ไขอะไรก็ได้ ก็อยู่มันทั้งอย่างนั้นแหละ นี่เป็นเรื่องอันตรายของชีวิตนะคะ ถ้าวันนี้คุณยังขาดแคลนจนเคยชิน ชีวิตคุณจะไม่พบคำว่าความก้าวหน้า แล้วไม่เจอการพัฒนาตัวเอง ฝากไว้ให้คิดนะคะ อย่าเคยชินบนความขาดแคลนค่ะ